โอเคครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2นะ อันนี้ก็ จะแนะนำวิธีทำจี้เลยก็แล้วกันนะครับ จี้ใหม่นะฮะ เป็นจี้ขโมยเมืองที่คุณ นะครับ ตัวนี้ นะฮะเสื้อกันศึก มีโอกาส 60% ถ้าเราไปตกแลนด์มาร์คคนอื่นนะครับ ถ้าเมืองเขาคูณอยู่อย่างเงี้ยก็ จะสามารถจะขโมยไอ้ที่เขาคูณอยู่ไปไว้เมืองเราได้1เมืองนะครับ วิธีทำ ถามว่าง่ายไหม ก็ไม่ง่าย ยากไหมก็ไม่ยากนะครับอันนี้ผมทำจี้หนึ่งละ นะ จี้ปืนวายเนี่ย เป็นจี้ที่เขาเอาไว้ ใช้แทนโล่ครับ ตอนนี้ผมก็เหลือปืนอีกอันหนึ่ง นะครับ เนี่ย ก็เอาปืนตัวนี้มารวมนะครับ ถามว่าหาวัตถุดิบพวกนี้จากไหน วิธีสั้นสุดก็คือ ซื้อในห้องคริสตัลนะครับพอดีผมมีอยู่10,000คริสตัลผมเลยซื้อมา จบก็ไปสุ่มทีละพันนะฮะ ก็สรุปว่าจี้ตัวนี้นี่ราคาประมาณ 8,000 คริสตัล ถ้าดวงดีก็จะ 4,000 คริสตัลปิดอีเวนต์นะครับ แต่สำหรับหลายๆคนผม คิดว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ เสี่ยงกับ200คริสตัลตรงนี้นะมันเปลืองนะครับอันนี้ยังชัวร์ น่าเกลียดสุดเป็น A นะครับ ก็จะใช้ทองเปลืองนิดนึงนะครับอีเวนต์นี้ผมคงปิดเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเหลือแต่หาทองมาอัพจี้ก็พอแล้วผมก็มีจี้ดองไว้เยอะพอสมควรนะครับตั้งแต่อีเวนต์ก่อนๆดองจี้ไว้เพียบเลย ครับ ไม่ต้องไปกดสุ่มจี้ให้เมื่อยนะครับ แต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอกันก็คือเรื่องทองนะครับแต่ผมก็พอมีปัญญาปั๊มอยู่พอดีวันนี้โควต้าหมดละ ก็เดี๋ยว เพราะว่าต้องไปล่าสมบัติก่อน จะเอามาเล่นสุ่ม4สุ่ม5อย่างนี้ไม่ได้นะครับ หาเพชรหาทองก่อน ทองหมด สุ่ม หนึ่งกุญแจเนี่ยสุ่มได้ทุกเมื่อนะครับไม่ต้องรออีเวนต์ สุ่มหาของกันนะครับ มันก็จะได้เพชรกับทองคืนมาบ้าง เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าจะไปสุ่มหาทองแจ็คพอตนี้ก็หมดอายุไปแล้วนะ ต้องรอเดือนหน้านะครับ แต่ก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าได้การ์ดมาไว้เพื่อปั๊มทองแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้น่าจะโอเคขึ้นนะฮะ อีเวนต์นี้ จี้จริงๆที่อยากได้กันก็คือจี้เสื้อกันสึนะครับ เป็นจี้ที่ เรามีไว้เพื่อ ทำ อีเวนต์นะครับ ก็สำหรับคนที่ กลัวตกเมืองแพงๆของพวกสายล้มละลายก็ต้องจี้นี้ฮะ แต่มันออกแค่ 60% ผมว่ามันน้อยนะ รอจี้ตัวจริงของมันดีกว่า อันนั้น 70% นะครับ เอาไปแกล้งสายล้มละลายนะครับ น่าจะได้ทองคืนมาบ้าง ได้จี้มาเพียบ ได้เพชรคืนมาด้วยนะ ถามว่าอีเวนต์นี้น่าเสี่ยงน่าลองไหม แล้วแต่เลยครับ ไม่ห้ามนะฮะ กี้สุ่มไปหลายกุญแจได้เพชรคืนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เกือบร้อยอะ ทองก็ได้เพชรก็ได้ เดี๋ยวลองสุ่มดูกัน นะครับ ก็ แค่ทำการอัปเกรดจี้นะฮะ เอาจี้เนี่ย บวก7กับบวก7อีกอันหนึ่งมารวมกัน ก็จริงๆแล้วผมก็อยากได้จี้ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะ คือมันเป็นจี้ที่ คุมเต๋าอ่ะ คุมเต๋า51 จะได้เอามาใส่ออฟ คุโรโนเคพอดีนะครับ สำหรับคนที่กะทำ2จี้เลยก็คุ้มนะ ส่วนตัวนี้เป็นจี้โล่นะ เนี่ย 75% ถ้าเป็น S บวกก็ 90% ถือว่าเยอะ ค่อนข้างเยอะ ทีเดียวนะครับ ก็แล้วแต่ว่า ถนัดแนวไหนนะ ตามสะดวกเลย นะครับ อันนี้นี่หมวกแผ่นบวกเงินเดือนแค่ 80% แต่เดี๋ยวทำหมวกเสร็จก็จะใส่ออฟเป็น 150% นะ ที่น่าใช้ก็มี เนี่ยคุมเต่า 51 เพิ่ม 2% เรื่อยๆนะครับ ใช้แทนหมวกสปีดได้ดี ผมว่าจะเอามาใช้อยู่นะครับ ใส่เข้าไปนี่แจ่มเลย เล่นได้เพียบอะ ก็ลองกันดูแล้วกันครับ ตอนนี้ทองผมไม่ค่อยพอ เนี่ยอัญมณีก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วด้วย ขายไม่ได้ด้วย นะฮะ ขอเวลาไปปั๊มทองแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งสำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็แนะนำให้เล่นช่วง 10 โมงถึงเที่ยง แล้วก็ 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มนะครับ มันจะให้ลูกบาศก์มานะครับ เป็นลูกบาศก์ไอเนี้ย แล้วเราก็มาแลก ปืนนะครับ ใช้ 5 ชิ้นแลก A บวกได้เลย แล้วเราก็เอา A บวก 2 อันเนี่ยรวมกัน แล้วก็เอาไปแลกนะครับ เอาไปแลกในหน้านี้นะครับ อันนี้ผมไม่แลกนะ เสียดาย นะครับ เนี่ยเสียดายมันแลกได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วเราก็ทำจี้แค่ คริสตัลเนี่ย แค่อันเดียวนะครับ อันนี้จี้ยอดนิยมมันจะเป็นพวก จี้ธรรมดานะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนจี้ดาบเนี่ย เป็นแสงแห่งเกียรติยศนะครับ ไม่มี skill มันเอาไว้รีออฟใส่กับ หลุมดำนะครับ จี้ดาบเนี่ยเอาไว้ใส่กับหลุมดำ ถือว่าใช้ได้เลยแหละ นะครับ เดี๋ยว วันหลัง ถ้าทอง มันเยอะพอก็ เดี๋ยวจะ เอามาให้ดูนะครับ นี่ฮะ ใช้จี้ดาบ2อันก็แลกได้เลย เปลืองทองนิดหน่อยนะ สำหรับคนที่ไม่รีบก็เล่นเก็บรอบครับ เก็บรอบเอาจี้ A บวกเยอะๆ เก็บเอาทองด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ทองผมเหลือแค่300,000 วันนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ